มาดูกันต่อกับตัวเลข GDP ไทยเราหวังว่าปีหน้าจะดีขึ้นนะคะเป็นมุมมองจากทางด้านของศูนย์วิจัยกสิกรไทยค่ะโดยทางด้านของคุณณัฐพรตรีรัตน์สิริกุลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดมหาชนเปิดเผยนะคะว่าเศรษฐกิจไทยในปีหน้า 2564 มีแนวโน้มฟื้นตัวเป็นบวกสัก 2.6% แต่ถ้าดูเป็นกรอบคือ 0 ถึง 4.5% เป็นระดับที่ไม่สูงนะแล้วก็อยู่บนความไม่แน่นอนการขยายตัวนี้เนี่ยได้รับแรงหนุนจากการใช้จ่ายของภาครัฐค่ะทั้งการบริโภคการลงทุนที่มองว่าจะขยายตัวในกรอบ 3-5% และ 5.1 ถึง 8.4% ตามลำดับนอกจากนี้เนี่ยยังมีความเสี่ยงเรื่องค่าเงินบาทแข็งค่าโอ้โหวันนี้เลยนะแข็งค่าที่สุดในรอบ 11 เดือนปีหน้าเนี่ยคาดว่าจะหลุด 30 บาทนะคะต่อดอลลาร์สหรัฐโอ้ตอนนี้ก็ปริ่มๆแล้วนะหรืออยู่ในกรอบ 29 ถึง 29 บาท 25 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนี่คือปีหน้านะคะก็เป็นผลจากเงินดอลลาร์เนี่ยมีทิศทางอ่อนค่าจากสัญญาณผ่อนคลายนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐประกอบกับการขาดดุลการคลังการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดซึ่งสะท้อนนะถึงปัจจัยพื้นฐานสหรัฐที่อ่อนแอถ้าบ้านเรานี่มีการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดนะคะแล้วก็มีเงินทุนเคลื่อนย้ายไหลเข้าไทยอย่างต่อเนื่อง การที่เงินบาทแข็งค่าเนี่ยมันกดดันการส่งออกปีหน้าค่ะให้ฟื้นตัวช้าก็คาดว่าจะขยายตัวได้ 3% หลังจากที่คาดว่าการส่งออกปีนี้เนี่ยจะหดตัว 7% รวมถึงปัจจัยเสี่ยงการเมืองในประเทศการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกก็ต้องติดตามขณะที่คุณธัญลักษณ์วัชระชัยสุรพลนะคะ รองกรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัด ก็บอกว่านโยบายการเงินภาครัฐเนี่ยยังมีกระสุนนะคะการเงินการคลังเนี่ยยังมีกระสุนที่ใช้ได้นะคะเชื่อว่าแบงก์ชาติเนี่ยจะประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจเป็นระยะหากปรากฏสัญญาณลบ ในเรื่องของการฟื้นตัวทางคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยก็มีพื้นที่ให้สามารถลดดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มเติมอีกสักประมาณ 0.25% หรือลดเงินสมทบกองทุนฟื้นฟูเพื่อลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ยืมของธนาคารพาณิชย์ควบคู่กับการดำเนินนโยบายอื่นเช่นการปรับปรุงโครงการซอฟท์โลนการค้ำประกันสินเชื่อของบยศ. ขณะที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐก็จำเป็นต้องทำต่อเนื่องนะคะประเมินว่างบประมาณที่เหลือจากพระราชกำหนดเงินกู้1ล้านล้านบาทรวมกับพระราชกำหนดงบประมาณรายจ่ายปี64เนี่ยมีจำนวนประมาณ5แสนล้านบาทน่าจะพอในการดูแลเศรษฐกิจโดยไม่จำเป็นต้องก่อหนี้เพิ่มอย่างไรก็ตามต้องไม่เกิดการแพร่ระบาดรุนแรงจนต้องล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะและก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะและถ้าไม่อยากพลาดการติดตามแบบสดๆนะคะอย่าลืมกดติดตามที่ Facebook TNN Live ค่ะหรือง่ายๆนะคะกดตามลิงก์ที่ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ